สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ ผมนะครับ แคมป์ บูรพานะครับ มาดูตะกรุดหลวงพ่อสินนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อสินนะครับ เนี่ยนะครับ ตะกรุด ตะกรุดพญาหมู รวมพุทธคุณเสาห้า หลวงพ่อสินนะครับวัดละหารใหญ่นะครับ ดูกันนะครับ ว่ามีเนื้ออะไรบ้าง เอาละครับ นี่เนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่ว ผมหมุนยังไม่รอบเลยเนี่ย ยังไม่เห็นรอยจานเลยเนี่ย นี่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 รอยจานอยู่นี่ จานเลเซอร์หรือเปล่า นี่เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเบามาก นี่ มีเลขด้วย มีเลขด้วย เนื้อทองแดงเบามาก เลขอยู่ฝั่งนี้ ต้องดูอย่างนี้ สามศูนย์ ตะกรุดพญาหมูเสาห้านะครับ สร้างปีห้าสองนะครับ กล่องหกเจ็ด ดูตะกรุดทองแดงนะครับ เล็กมาก ผมนึกว่าจะดอกใหญ่เหมือน ผมนึกว่าจะดอกใหญ่เหมือนนี่ เหมือนตะกรุด เหมือนตะกรุด เหมือนตะกรุดตะกัว ตะกัวดอกเบ้อเร่อเลยนะครับ สวยๆครับ สวยๆดอกก็สามร้อย สี่ร้อยนะครับ ประมาณนี้ ดอก ดอกก็สามร้อยบาท สี่ร้อย สวยๆครับ สวยๆ ตะกรุดพญาหมูเสาห้านะครับ ฝากไว้ด้วย สร้างปีห้าสองนะครับ ตะกรุดพญาหมูหลวงพ่อสิน ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ